ครับพี่น้อง พาพี่น้องไปหาอาหารหนูครับมื้อนี้ นะครับ ไปหานำฮั้วนำสวนเฮานี่แหละครับ เบิ่งว่ามันสิได้อิหยังมาให้หนูมื้อนี้พี่น้อง ไปเลาะนำกันพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาหาอาหารหนูพี่น้อง ผักเกษตรครับผม พุ้นนะพี่น้อง มีแต่อาหารหนูตัวครับ นี่ครับ ผักเกษตรน้ำครับผม เดี๋ยวผมจะเอาลองให้เขากินลองเบิ่งครับ เพราะว่าบ่ทันเคยลองอยู่พี่น้อง เดี๋ยวได้ผลบ่ได้ผลจั่งใด สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ขอลงเอาผักเกษตรก่อนครับผม ครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็เอามาจากสาหน่วยนั้นครับผม ได้มาหลายเติบอยู่ครับผม นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง ย้อนแสงครับผม อาหารอันนี้บ่ทันเคยลองนะพี่น้อง ผมยังบ่ทันเคยลองให้เขากินครับผม เดี๋ยวเราสิมาลองนำกันครับมื้อนี้ ว่ามันสิเป็นจั่งใด หลังจากเอาลงใส่บ่อให้เขาแล้ว เขาสิกินบ่ จั่งติดตามไปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตสับก่อนครับผม สับเรียบร้อยครับผม เกือบเต็มเข่งเลย เฮาสิให้เขากินทั้งแก่ๆจั่งซี้แหละพี่น้อง ทั้งลำแก่ลำอ่อน ทั้งยอดอ่อนเขาเลยครับผม นะครับ แต่ว่า ผมบ่ทันเคยลองเด้อพี่น้อง ครั้งแรกครับผม เขากินบ่กินจั่งใดมื้ออื่นผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครับผม เพราะว่า ถ้าเขาบ่กิน ก็สิได้แนะนำพี่น้องนะครับแนะนำกันให้มันถูกต้องครับผมว่าเขาบ่กิน ไปพี่น้อง ให้อาหารหนูกันครับผม เราสิให้เขาถึงอันอ่อนอันแก่แบบนี้เลยพี่น้อง นะครับ ลงไปเลย เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งกันพี่น้อง ว่าเขาสิกินหรือบ่กิน มื้ออื่นสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ